เครียดมากเลยนะ ดูเพชรเครียด เบื้องหน้าตอนนี้ชุลมุนมากครับ คนด้านหลัง โดนพ่วงกับไล่ เห็นไหมเห็นไหม นิดหน่อย ผู้กำกับครับผู้กำกับครับกูเป็นใครเนี่ย โชว์คิ้ว จิ้ว
เชื่อ มา ถ่ายกันหน่อย เฮ้ยรอนายก่อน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 เฮ้ย ไม่เรียกเลยแม่งอาร์ต เราก็ด้วยเราก็ด้วยกูด้วยกูด้วยรอก่อนรอก่อนดีรอก่อนโอ้โหจะถ่ายรูปหมดแล้วนะ โอเคมึงบอก โอ้ยได้เหรอรอกูด้วยดีรอกูด้วย
มาเร็วมาเร็ว
ได้ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มองหน้านางเอกอ่ะ หนึ่งสองเปลี่ยนท่าเอ้ยเชอะเออเออเชอะโอเคครับ
เป็นซีนถ่ายที่ เอาไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Fighting ดูรถนะดูรถนะดูรถ รถเยอะเกิน แล้วทุกชีวิตแล้วฝนสภาพอากาศนี่คือแบบมันจะนั่นอยู่แล้วว่า
นั่ง เออ มึงนั่ง ดูหน่อยดูหน่อยค่ะ เขาเป็นไงบ้าง เป็นไรไหม ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ เดินขาก็ผิกมานะ หนึ่งเริ่ม แล้วคือมึงก็ปล่อยให้ผู้หญิงเขาเดินคนเดียวนะ ไม่น่าถามไปแล้วไหม
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
มามามา เร็วชีวิตมอต้น
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างไม่ต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวันหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
ชีวิตมอปลายสนุกมากไปวิ่งวิ่งวิ่ง จบแล้วโว้ย พอ วิ่งมาเลย พลอยวิ่งกลับพลอยวิ่งเข้าพลอยวิ่งเข้า
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเด
วิ่งทะลุผ่านิกล้องไป
ม ก็แค่เพื่อนกัน
คู่รักจ้า <laughs> ไปครับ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  <coughs> เขาหยิบอะไรมา
และนี่คือมะขาม เราได้ไปเด็ดมาจากต้นตรงนี้นะคะ เราได้ทำการเด็ดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กินได้เลยค่ะ
โอ้โห เป็นจังได
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลีบ่
น้ำ แล้วเฮา ติดไม่ได้ทิ้งไม่ได้กินให้หมดนะคะ แล้วเราก็ จะไปที่พัก
โอ้ย
เพื่
โอ้โห
อพักผ่อน
อ่า
ตัวเอง
พ่อมีจะกลับบ้านเนาะ
พร้อมที่จะกลับบ้านแม่นแล้ว
เออ
เฮาสิพักผ่อนกายพักผ่อนใจแต่เฮา
ฝากผลงานฝากผลงานหน่อยไหม
ฝากผลงานนะคะ <laughs>
ดาราชิบหาย
เพื่อนไม่สนิทนะคะติดตามได้ที่ช่อง
เออ
The
ไอ้
Bank Diary นะคะ
เห็นไหมล่ะ
และ
และ
ช่องนัททันค่ะ
เออ
เราติดตามชมได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
เพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
ทายต่อมัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน